ไอยอดดอยอินนนทนครอันนี้มาครูประมาณเท่าไหร่ครับผมประมาณห้าหมื่นสา ว่าคะหนาวไหมคะหนาวหนาวมากไหมคะทน,น,นไหวไหมคะตอนไม่ไหวแล้วเหรอไหวไหมคะ <c oughs> หนาวไหมคะโอเคไหมครับ <c oughs> ติดนะครับนั่งสองแถวมาสะดวกกว่านะครับ <c oughs> <c oughs> ถ้าอยากจะหนาก็ต้องถอดจริงครับเนี่ยอยากสามรับคำหนาเลครับฮะสอนนะครับฮองาทขอความปลยานเลครับเสื้เลยาเลยจกรยาจยนราัรรานานานกนยนราย เราซื้อของฝากก่อนนะผมว้าแต่น้องมีอจิแล้เเอาคาโด้ครับ ใช้ได้ทำอะไรกินอันนี้กินสดได้ไปทำกับข้าวได้ไปอหวานครับเลยอันนี้คืออะไรครับคุณสุภญาฮะเดบิ้งแครอทเอาไหมครัไม่รู้จักอ่าไม่รู้จักอีกอันนี้เขาเรียกอะไรนะครับพี่เดดเดดบีดดูดอะไรนะเบบีดเบบีดเล็กบีด น้ำมันหมดครับผมน้ำมันหมดครับตอนนี้ไม่มีปั๊มครับเดินน้ำมันครับติดปั๊มแล้รอยครับย่เ่ปดัดปิดปัดแล้วครับโอเคใสครับสองครับหนึบาทครับมาแล้วครับใอ่าขับใหม่ครับเอเครับเอาใส่ตรงถังน้ำมันครับเสร็จแล้วก็กดสตาร์ทว็กดนี่ก่อนครับอ่ากดสตาร์ทครับมกครับเดียปั๊มกำลังเติมให้อยู่นะครับรอสักครู่นะครับ เดินทางกาลับบ้านนะครับผมเจอกันนะครับบ๊ายบาย